มึงจะไม่รู้ตัวเองว่ามึงมึงชื่ออะไรมึงรู้ไหมว่ากูชื่อกูเป็นลูกใครก็มึงไม่รู้ไงเป็นลูกใครถ้ามึงจะถามคนชาวบ้านมึงก็ถามพ่อมึงดิถ้าผมเป็นพ่อสกของก๊อฟเนี่ยสจก๊อฟนี่นะ
อืม ค่ะ อา อืม สจ อา ๆ ที่ปรากฏเป็นข่าว
ถ้าผมมีในตำแหน่งพรรคประชาธิปัตย์ผมเราผมบอกฝากกรมตำรวจต้องดำเนินคดีนะมึงอย่าช่วยเด็ดขาดนะ
อืม
ถ้าช่วยนะกูจะด่า กรมตำรวจ
อืมค่ะ
เรื่องของวัยรุ่นสร้างตัวที่เลือกที่จะเดินเข้าสู่เส้นทางทางการเมือง แต่ว่าก็มีบางส่วนที่มีข่าวปรากฏออกมาค่ะว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม กร่าง และใช้อิทธิพลในทางที่ผิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามมุมมองจากผู้การแต้มค่ะ และคำถามที่ว่าถ้าเป็นลูกของผู้การแต้มเอง ผู้การแต้มจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ผู้การแต้มครับ เอ่อ เราคุยกันเรื่องสจ.ก๊อฟคุยกันมา สอง วันแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันมีกระแสในสังคมเรื่องของกรณีพวกวัยรุ่นสร้างตัวเนี่ย แล้วก็เบนเข็มเข้ามาสู่ถนนการเมือง แต่ว่าที่มาของวัยรุ่นเหล่านี้เท่าที่เราทราบก็อาจจะมาจากเรื่องของการทำมาหากินที่มันไม่สุจริตอะ แต่ว่ามาชุบตัวใช้คำว่าฟอกตัวก็ได้ ผู้การแต้มมอง มองประเด็นนี้แบบนี้ยังไงคะ กรณีพวกคนรุ่นใหม่แบบนี้ค่ะ
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยนักการเมืองบ้านเรานะ
ค่ะ
และโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย บ้านเมืองเราเนี่ยอยากจะได้คนรุ่นใหม่นะ
ใช่ใช่ใช่
มาบริหารประเทศมาดูแลประเทศมารับช่วงต่อ
ค่ะ
มาดูแลประเทศเพราะคนส่วนใหญ่ที่มีอายุก็จะหมดไปแล้ว
อืมค่ะ
นะครับ ความรู้ความสามารถแล้วเรื่อง worldwide เรื่องโลกอะไรต่างๆเนี่ย
อืมค่ะ
คนรุ่นใหม่จะเก่งกว่า แต่สิ่งที่ปรากฏเนี่ย คนรุ่นใหม่ที่ ที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยมักจะไม่ลงมาเล่นการเมือง
อืม
ก็จะไปเล่นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องธุรกิจ
อา ไปทำธุรกิจค่ะ
ธุรกิจแต่ไอ้คนรุ่นใหม่อีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีพื้นฐานที่ไม่ดีนั่งตั้งแต่พ่อวงตระกูลเลยพวกนี้มันอาจจะมีพื้นฐานที่ในเรื่องสอบไปเรื่องการทุจริตสอบไปเรื่อง
อืม ค่ะ
การบันนันหรือสอบไปเรื่องกระทำผิดที่ไม่ชอบ
ค่ะ
และโดยเฉพาะสมัยนี้มันมีเรื่องการพนันออนไลน์
อืม
มีการ call center มีอะไรต่างๆที่มันสามารถเงินเข้ามาได้
ค่ะ
นั้นเพื่อมีเงินเข้ามาได้เด็กรุ่นนี้มีโอกาสเพราะเด็กรุ่นนี้มีความฉลาดทำเรื่องนี้เมื่อมีเงินแล้วเนี่ยเขาก็จะทำหาอะไรมาเป็นเกราะป้องกันตัวก็เตยลงกระโดดเลยมาเล่นนักเล่นการเมือง
อืม ค่ะ อ๋อ เป็น อืม
เพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเขา
ค่ะค่ะ
โดยเอาเงินน่ะที่ได้มาโดยไม่ชอบเนี่ย
อืม
มาเล่นการเมือง
ค่ะ
เราก็รู้อยู่แล้วบ้านเราเนี่ยเอาเงินมาเล่นการเมืองก็คือมาซื้อเสียงนั่นแหละมาใช้จ่าย เป็น แนวทางนำทางให้สู่ผู้เป็นผู้มีอำนาจ
ค่ะ
เป็นหน้าที่ดังนั้น ปัจจุบันนี้ก็เลยมีคนกลุ่มนี้
ค่ะ
ที่เด็กที่โตไวรวยไวแล้วเอาเงินตัวนี้มาเล่น การเมืองถามว่าเยอะไหมเยอะมาก
ค่ะ อืม
นะครับผมว่าสสหลายคนในสภาใช้เงินแบบนี้ มาเล่นการเมือง
อืม อืม ค่ะ
แล้วชนะในการเมืองเพราะเอาเงินตัวนี้มาซื้อเสียง
ค่ะ
ระดับท้องถิ่นเยอะมาก อบจอบต เทศบาลเทศมนตรีก
อืม
็ทำแบบนี้เยอะมาก
ค่ะ
นะครับและส่วนมากคนที่ทำแบบนี้ก็เป็น คนรุ่นใหม่เป็นลูกหลานของคนบ้านใหญ่
อืม ๆ
นะครับทั้งนั้นดังนั้นถามว่าเรื่องนี้จริงไหมจริง
ค่ะ อืม
และจะส่งผลกระทบต่อประเทศชาติไงส่งผลกระทบแน่นอนเพราะไอ้คนพวกนี้ เราถือว่าเป็นคนไม่ดีอยู่แล้วแล้วมันจะมาปกครองเรา
อื
จะมาออกกฎหมายมาดูแลบ้านเมืองเราผมถามแล้วมันจะดีไหมล่ะ
ม ค่ะ ใช่ ๆ คือจริง ๆ ต้องบอกว่าคนรุ่นใหม่มาเป็นนักการเมืองเนี่ย ก็คนที่ดีก็มีคนที่ตั้งใจดีก็มี
ดี
แต่ว่าประเด็น
ดีอยากจะได้คนอย่างนั้น
เออ ซึ่งจริง ๆ เราอยากได้คนแบบนั้น จริง ๆ ก็ต้องอยากจะอัญเชิญพระราชดำรัสของรัชกาลที่ เก้า พระองค์ท่านเคยตรัสไว้บอกว่า ต้องส่งเสริมให้คนดีได้มีโอกาสปกครองบ้านเมืองแต่ว่าวันเนี้ย
บ้านเมือง
ทุกวันเนี้ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า พวก เอาเป็นว่าลูกนักการเมืองแล้วกันเนาะ เอ่อ อาจจะมาลง มาลงสมัครโดยเฉพาะการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย ผู้การแต้มเยอะมาก
เยอะ
ที่เราจะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่เป็นคนหน้าใหม่เนาะ คนรุ่นใหม่
และและและที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
พอมาเป็นแล้วเนี่ย ก็รู้ถ้าเกิดเราเอาละถ้าคุณเคยทำแบบนี้ไม่ดีไม่งามมา แล้วพอพอเป็นนักการเมืองคุณทำความดี
ค่ะ
คุณละเลิก แล้วมาสนใจพี่น้องประชาชนเนี่ยสังคมอาจจะให้โอกาสนะ
ใช่ๆ
แล้วมาทำเนื้อทำตัวให้ดี
ค่ะ
มาเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคมเนี่ย
ค่ะ
แต่กลับตรงข้ามไอ้พวกนี้พอมีเงินมีอำนาจ
อืม
ยิ่งบ้าไปใหญ่
ใช้อำนาจในทางที่ผิด
ระยำมากไปใหญ่
ค่ะ
ขาดวุฒิภาวะมากไปใหญ่
ค่ะ
อย่างที่ผมเคยพูดคราวที่แล้วว่า
ค่ะ
มึงยิ่งทำบัตรซบมากขึ้น
อืม ค่ะ แล้วพอ พอมันเป็นประเด็นอะ เราชอบ เราจะเจอประโยคนี้มาก ซึ่งผู้การแต้มก็พูดบ๊อยบ่อย ๆ บอกว่า พอไปไหนมาไหนเราก็ชอบไปถามอะ รู้ไหมกูลูกใคร รู้ไหมกูเป็นใคร จริง ๆ พอสอเนี้ย ผู้การแต้ม เรา มันไม่ควรจะต้องได้ยินประโยคแบบนี้กันอีก จริงไหมคะ?
ก็ คือถ้ามึงถามงั้นมึงก็โง่แล้วอ่ะ มึงจะไม่รู้ตัวเองว่ามึงมึงชื่ออะไรมึงรู้ไหมว่ากู
อืม
กูเป็นลูกใครก็มึงไม่รู้ไงเป็นลูกใครถ้ามึงจะถามคนชาวบ้านมึงก็ถามพ่อมึงดิ
ค่ะ อา อืม โอ้
ว่าผมเป็นลูก พ่อเปล่ามึงก็ไปถามมึงไปถามชาวบ้านไปไอการถามเนี่ยไปอวดเบงอยากจะให้รู้ว่ากูมีอำนาจพ่อกูใหญ่พ่อกูโต
อืม ใช่ ค่ะ
ผมเคยบอกอยู่แล้ว บางคนพ่อมีมีอำนาจก็บ้าอำนาจ
อืม อืม
พ่อมีอิทธิพลก็เป็นอิทธิพลด้วยพ่อทำเลวก็เป็นคนเลวด้วย
ค่ะ อืม
อ่าและที่สำคัญที่สุดเวลาพ่อทำสิ่งไม่ดีไม่งามไอ้พวกนี้ก็ชอบนำพฤติกรรมแม้แต่บางครั้งนะบางคนลูกบางคนแม่งยังเลียนเสียงเหมือนพ่อเลย
ค่ะ อืม
อย่าว่าต้องทำพฤติกรรมนะ แม่ยังเลียนเสียงให้เหมือนพ่อพูดจายังให้เหมือนพ่อท่าทีเหมือนพ่อ
<chuckles> ค่ะ
ทำเหมือนพ่อแม่งหมดอ่ะ
ค่ะ
เพราะมันได้อิทธิพลจากพ่อไงแล้วถ้าถ้าพ่อไม่ดีมันก็ก็เหมือนกันไหมล่ะ
อา อา จริง ๆ ต้อง ต้องเอาเยี่ยงและเอาอย่างที่เป็นแบบอย่างที่ดี เอา เอาเป็นว่าจริง ๆ ก็ ค ครอบครัวนักการเมืองที่ดีทั้งพ่อทั้งลูก ก็ ก็มีเยอะนะคะอันนี้เรา
ก็มีเยอะเยอะเยอะเราก็ต้องยอมรับมันมีหลายพวกไง
เราไม่ไปยุ่งตรงนั้นเนาะ ค่ะ
ก็เพื่ออย่างที่ผมพูดอ่ะพ่อพ่อมีอำนาจบ้าอำนาจพ่อมีอิทธิพลพ่อมีอิทธิพลแต่บางคนเนี่ยเขาเป็นใหญ่เป็นโตเขาเลี้ยงลูกดี
ค่ะ ค่ะ ใช่
ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกจบการศึกษามาช่วยชาวบ้านมาค้าขาย
อืม ค่ะ
มาเป็นนักการเมืองที่ดีก็มี
ค่ะ
แล้วบางคนที่ทำเลวอะไรสารพัดตามพ่อตามแม่พอเป็นนักการเมือง ดีก็มี
อืมค่ะ
อ่ามันก็ต้องแล้วแต่บริบทแล้วต่อ
มีความหลากหลาย
จิตสำนึกคนนะว่าวุฒิภาวะคนนะเขาถึงบอกว่า
ค่ะ
สำคัญที่สุดในการที่จะทำตัวให้เข้าปัจจุบันเรื่องคือวุฒิภาวะ
ค่ะ แต่นี่ผู้การแต้มจริง ๆ พอเราพูดประเด็นเรื่อง สจ.ก๊อฟ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า อันนี้ข้อเท็จจริงนะคะ ก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยเป็น สส.พรรคประชาธิปัตย์ ผู้การแต้มเองก็เคยเป็นผู้สมัคร สส.พรรคประชาธิปัตย์ เคยเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ดิฉันด้วยนะ ก็เคยเป็นสมาชิกพรรค เออ ๆ พอ พอมันเกิดประเด็นแบบนี้เนี่ย คนก็มีคอมเมนต์บอกว่าผู้การแต้ม เอ่อ กล้าวิพากษ์วิจารณ์พรรคที่ตัวเองเคยสังกัดอยู่เหรอ เอ่อ ทำไมวันนี้ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้
เอาก่อนอื่นก่อน
ค่ะ
ไอ้เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ว่ากล้าหรือไม่กล้านั้นไม่ใช่ว่าต้องอยู่พรรคประชาธิปัตย์
อืม
แต่ให้บอกซะก่อนว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่พรรคประชาธิปัตย์
อ๋อค่ะ
เป็นสมาชิกก็ไม่ได้เป็น ดังนั้นผมถือว่าผมจะไม่เล่นการเมืองแล้ว
อืม ค่ะ
ผมจึงไม่ไปสังกัดพรรคไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่สิ่งถึงจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
อืม
ผมไม่ใช่คิดว่าอยู่พรรคเราต้องปกป้องคนไม่ดี เราต้องปกป้องคนชั่วคนเลวผมไม่เอา
ค่ะ
แม้แต่ผมยังอยู่ใครกระทำความผิดผมก็ด่า
ค่ะ
เพราะคุณทำไม่ถูกต้องและคุณอยู่สังกัดพรรคการเมืองคุณมีตำแหน่งหน้าที่
ค่ะ
คุณไม่ทำความดีได้ไงนี่อย่างที่ถ้าผมพูดให้ฟังนะ
อืม ค่ะ
ถ้าผมเป็นพ่อสก ของก๊อฟเนี่ยสจก๊อฟนี่นะ
สจ. อา ๆ ที่ปรากฏเป็นข่าว
ถ้าผมมีในตำแหน่งพรรคประชาธิปัตย์ผมลาออก
อื
อาจจะไม่ต้องลาออกสสเพราะรอสสนั้นเป็นหน้าที่ที่
มค่ะ ค่ะ
รับใช้ประชาชนประชาชนก็เลือกมา
ค่ะ
แต่ต้องลาออกในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในพรรคประชาธิปัตย์
ตำแหน่งผู้บริหาร
ต้องลาผมไม่รู้ว่ามีตำแหน่งอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะคุณเป็นตัวแบบ
ๆ อืม
ถ้าคุณไม่ทำนะ
ค่ะ
คุณจะเรียกศรัทธาตัวเองไม่ได้
ค่ะ
แล้วศรัทธาเนี่ยที่ประชาชนจะมี จะทำลายคุณในอนาคต
ค่ะ
คราวหน้าคุณจะเหนื่อยก็ที่บอกเราบอกเขาที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปขอคะแนนยกมือไหว้เขาไหม
ใช่
และตอนหลังเอามือที่ไหว้ไปตบเขาใช่ไหม
ไปทำร้ายเขา
เอออย่างเงี้ยแล้วมันใครจะมาเคารพนับถือคุณ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้การแต้มก็คือเรียกร้องให้คุณพ่อของสจท่านนี้ซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ก็คือไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับในความเป็นสสแต่ว่าในส่วนที่เป็น
เพราะสสนี่ประชาชนเลือกมา
ประชาชนเลือกมาแต่ว่าส่วนที่เป็นผู้บริตำแหน่งในพรรคที่เป็นผู้บริหารพรรคเนี่ยก็อยากให้ลุกขึ้นมาแสดงความรับผิดชอบอะไรบางอย่างเพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดี
เราจะ รับผิดชอบ ในตำแหน่งทางพรรค อ่าแล้วที่สำคัญที่สุดไอ้ตัวสจเนี่ยไอ้สจอะไรต่างๆเนี่ยนอกจากถูกดำเนินคดีนะต้องดำเนินคดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกฝากกรมตำรวจต้องดำเนินคดีนะมึงอย่าช่วยเด็ดขาดนะ
อืม
ถ้าช่วยนะกูจะด่า กรมตำรวจ
อืมค่ะ
เพราะถือว่ามึงตบหน้าตำรวจ
ค่ะ
ตบหน้าสองอย่างคือตบหน้าองค์กรตำรวจสองตบหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติหน้าที่ถ้ามึงยังช่วยเหลืออยู่
อืม
องค์กรตำรวจจะไม่อยู่ไม่ได้
ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมจะอยู่ไม่ได้
อืม
แล้วอย่าหาช่องทางช่วยนะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดต้องตรวจสอบประวัติเก่าด้วย
อืม
ว่าประวัติเก่าเคยทำผิดทำชั่วอะไรพอจะมีหลักฐานฟื้นคดีเอาคดีใหม่เอาออกมา
ค่ะค่ะ
จะได้เป็นตัวอย่างซะไอ้พวกที่ลูกนักการเมืองอยากใหญ่ใหญ่โตอยากจะมีอำนาจ
อืม อืม
สร้าง บ้าอำนาจขาดคุณธรรมอย่าเอาไว้ในสังคมอย่าให้มีที่ยืน
บารมี ค่ะ อืมค่ะคำถามสุดท้ายมีคนสงสัยแล้วกันผู้การแต้มก็มีลูกนะคะก็จริงก็ รู้จักลูกผู้การแต้มทั้งสองคนก็เป็นคนเรียบร้อยน่ารักเอาสมมุติว่าวันนี้สมมุติแล้วกันซึ่งมันคงไม่เกิดหรอก ถ้า ลูกผู้การแต้มหรือคนในครอบครัวผู้การแต้มไปมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วกันเนาะแล้วก็ส่งผลกระทบกับคนอื่นถ้าวันนี้เหตุการณ์แบบนี้เกิดกับลูกผู้การแต้มผู้นั้นฟันธงเลยว่าจะทำอย่างไร
ถ้าเป็นลูกผมผมก็ต้องทำตามแนวทางของผม ผมจะไม่มีทางหรอกลูกกูดีลูกกูไม่เคยกระทำความผิด
อืม อืม ค่ะ
มึงฝ่ายตรงข้ามมาชั่วทั้งทั้งภาพก็ปรากฏว่าลูกมึงชั่วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้อง
อืมอืมค่ะ ผิดว่าไปตามผิด
ต้องทำผิดครับ
ค่ะ
เรามาเป็น ตัวตนถึงขนาดนี้แล้วเราถ้าไม่ให้ความเป็นธรรม ต่อลูกเราไม่ให้ความเป็นธรรมประชาชนและใครจะมาเชื่อถือเราล่ะ
ก็สรุปว่าทุกคนในสังคมก็ต้องได้รับความเป็นธรรมที่เท่าเทียมกันค่ะ
ต้องรับเท่าทันกัน ครับ ครับ